สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ งานซ่อม Grid Tie Inverter 1,000 วัตต์ นะครับ ตัวนี้อาการที่เสียคือ ช็อตทางฝั่ง DC นะครับ คือไม่ได้ ตัวนี้ไม่ได้เสียทางฝั่ง AC โดยส่วนใหญ่จะเสียทางฝั่ง AC นะฮะ MOSFET AC ช็อต แต่ตัวนี้ช็อตทางฝั่ง DC นะครับ ก็เดี๋ยวต้องแกะรื้อออกมาเช็คดูว่า มันช็อตที่จุดไหนนะฮะ ทางฝั่ง converter นะครับ ก็เดี๋ยวตัดคลิปไปเลยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลายืดยาว นะครับ ตัดคลิปตรงนี้ไปก่อนเดี๋ยวรื้อ แล้วมาดูอีกทีหนึ่งว่า มันเสียที่จุดไหนนะครับ ครับก็แกะ ตัวบอร์ดออกมาเช็คเบื้องต้นแล้วนะครับ เจอ MOSFET converter ช็อตอยู่ 1 ตัว นะครับ ถ้าเราใช้มิเตอร์วัดที่ขั้ว บวกลบนะฮะ ตั้ง ย่านวัดที่คูณ 10นะครับ ถ้าเราจิ้มนะฮะเห็นไหมฮะ เข็มมิเตอร์จะตี full scale นะครับ ก็คือมันช็อตกันอยู่ นะครับไม่ว่าจะสลับฝั่งไหนก็ full scale นะฮะก็คือด้าน DC ช็อตนะครับเดี๋ยว ผมจะลองถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกนะฮะแล้วลองวัดกันดูใหม่นะครับ นะครับอันนี้เป็น MOSFET ตัวที่ช็อตนะฮะเบอร์ 11N08 นะครับ ขนาดมันก็คือ110 โวลต์ 80 แอมป์นะ เบอร์นี้ต้องสั่งนะครับ ล้อเสียตัวเดียวด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องลองดูว่าสามารถสั่งได้หรือเปล่าหรือว่าจะต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดมี10ตัวนะครับ ทีนี้ถอด MOSFET ตัวที่ช็อตออกไปแล้ว นะครับลองมาวัดขั้ว DC กันใหม่นะฮะดูว่า มันยังช็อตอยู่หรือเปล่านะครับ นี่นะครับจะเห็นว่าเข็มมิเตอร์ไม่ตี full scale แล้วนะฮะ นะครับก็ไม่ช็อตแล้วนะครับตอนนี้ ทางฝั่ง DC ไม่ช็อตแล้วนะฮะ MOSFET ช็อต1ตัวนะครับก็คือตัวนี้ ตัว grid tie เนี่ย เท่าที่ผมเคยซ่อมมาทางฝั่ง converter เนี่ยนะครับ MOSFET ต้องใช้เบอร์เดิมด้วยนะครับอันนี้ 11N08 เราเอาเบอร์อื่นใส่เบอร์เดียวไม่ได้ด้วย นะครับพอถ้าใส่เบอร์เดียวปั๊บ converter จะทำงานไม่สมบูรณ์ นะครับทางฝั่ง converter ก็จะมีความร้อนสูง ขออภัยความร้อนสูง นะฮะแล้วก็ คือกำลังการผลิตเนี่ยจะได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวต้องหาสั่ง MOSFET เบอร์นี้มาเปลี่ยนถ้าหาไม่ได้นะฮะสั่งไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด10ตัวนะครับ ก็ เดี๋ยว พักคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็เดี๋ยวมาต่อ กันอีกทีหนึ่งตอนที่ ได้ MOSFET มาแล้วนะฮะเพราะว่า พอหลังจากนี้ไปมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า MOSFET ไม่มีก็ไม่สามารถที่จะทำไม่สามารถที่จะซ่อมต่อได้ นะครับก็ขอหยุดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวมาต่อกันตอนที่ผมสั่ง MOSFET มาแล้วนะฮะ ครับก็มาซ่อมกันต่อนะครับ Grid Tie Inverter ตัวนี้นะครับ ก็จากที่ได้คุยกับลูกค้านะฮะผมก็แจ้งลูกค้าไปว่าอะไหล่ต้องสั่งจากจีนนะครับอาจจะต้อง รอหลายวันอย่างน้อยๆก็อาจจะประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับลูกค้าก็โอเคอยู่ นะครับทีนี้ผ่านมาแล้ว3วันนะฮะ ผมไปดูความคืบหน้าในการจัดส่งอะไหล่ ที่สั่งไปมันก็ไม่มีความคืบหน้านะครับก็เลยคิดว่า มันอาจจะนานเป็น10วัน นะฮะ ก็เข้าใจนะครับว่า ลูกค้าส่งมาซ่อมก็อยากให้ เสร็จไวๆนะครับอยากให้เสร็จไวๆ ก็นึกถึงใจเขาใจเราถ้าเป็นผมส่งไปซ่อมผมก็อยากให้เสร็จไวๆนะครับ ผมก็เลยไปหาซื้ออะไหล่ นะครับในเขตพื้นที่แถวๆบ้านมานะฮะถึงจะแพงหน่อยนึงแต่ว่า ก็ไม่เป็นไรลูกค้าก็ได้ของเร็วขึ้นนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะไปหาซื้อ MOSFET มาได้แล้วนะฮะเบอร์ 11N08 นะครับก็ติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต่อไปเราจะมา test เบื้องต้นนะฮะว่าเปลี่ยน MOSFET ไปแล้วมันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ผมต่อพวกสายไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวจะจ่ายไฟเข้านะฮะผมจะจ่ายไฟ AC ก่อนนะครับ อันนี้จ่าย AC เข้าไปแล้วนะฮะ ไฟสีน้ำเงินติดนะครับ ต่อไปก็จ่าย DC นะครับ DC ประมาณ42โวลต์นะฮะ นี่นะครับ42โวลต์นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลอง on switch ดูว่าเปลี่ยน MOSFET แล้วมันใช้ได้หรือยังนะครับตัว grid tie ตัวนี้นะฮะ นะครับตอนนี้รันได้แล้วนะครับ ไฟสีเขียวกระพริบแล้วนะฮะ นะครับแต่ว่ามันจะรันแล้วตัดนะครับเพราะว่าตัว switching limit กระแสไว้ประมาณ3แอมป์เท่านั้นเองนะครับ นะครับจะเห็นว่า พอ switching มันดึงกระแสโดนดึงกระแส ถึง3แอมป์มันก็จะตัดนะฮะ แต่ว่าตัวตอนนี้ตัว grid tie มันปรับ การทำงานใหม่นะครับเมื่อมันดึงกระแสแล้วตัวภาคจ่ายไฟตัดนะครับมันก็เหมือนกับว่า มันก็จะปรับระดับการทำงานอีกทีหนึ่งตอนนี้ไม่ตัดแล้วนะฮะ จะเห็นว่าเริ่มดึงกระแส นะครับไปสุดที่ประมาณ3แอมป์นะฮะประมาณ3แอมป์ที่ผม limit ไว้นะครับ ไม่ถึงด้วยประมาณ 2.8 2.9 แอมป์นะครับ นะครับอันนี้ตอนนี้ก็ทำงานต่อเนื่องได้แล้วนะฮะ นะครับเดี๋ยวลองเช็คความร้อนที่ MOSFET กันหน่อยหนึ่งนะ นะครับ MOSFET ไม่มีความร้อนนะฮะ ทางฝั่ง AC ก็ไม่ร้อนนะครับอันนี้ฝั่ง DC ก็ยังไม่ได้ติดตั้งซิงค์ระบายความร้อนนะครับตอนนี้ก็ทำงานต่อเนื่องนะฮะ แต่กระแสมันต่ำประมาณ3แอมป์นะครับ ตัว MOSFET เย็นๆเลยนะฮะ แต่ว่าถ้ามันยังไม่ปกตินะครับถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ปกติ converter ยังไม่ปกติเนี่ยกระแสแค่3แอมป์ MOSFET ก็ร้อนนะฮะถ้า MOSFET ร้อนเนี่ยแสดงว่ามันยังไม่ปกติถ้ากระแสต่ำๆนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ร้อนเลยนะฮะเย็นเลย ทุกตัวเลยนะครับ นะครับก็น่าจะ ผ่านนะฮะ เปลี่ยน MOSFET ก็น่าจะกลับมาใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่า เดี๋ยวต้อง test อีกทีหนึ่งด้วยแผงโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้เป็นการ test เบื้องต้นเท่านั้นนะฮะว่าวงจรสามารถทำงานได้หรือเปล่านะฮะ ก็วงจรก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ ด้าน converter MOSFET ตัวที่เราเปลี่ยนแล้วก็ตัวที่ เหลือๆอยู่ก็ไม่มีความร้อนนะครับไม่มีความร้อนเลยนะฮะ คือไม่ร้อนแล้วก็ไม่อุ่นนะครับ กระแสอยู่ประมาณ2แอมป์กว่าเกือบ3แอมป์นะฮะที่ limit ไว้ นะครับก็โอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรน่าจะใช้น่าจะปกติแล้วแหละนะครับ ก็เดี๋ยว test อีกทีหนึ่งนะฮะ แต่คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับงานซ่อม grid tie inverter ตัวนี้นะฮะ ช็อตทางฝั่ง DC นะครับ MOSFET ช็อตนะฮะ ตัวนี้ฝั่ง AC ไม่เสียนะครับเสียทางฝั่ง DC นะครับ ก็โอเค นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนสมาชิกหน้าอากาศนี้ด้วยนะฮะ